สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 ชาวลัคนาราศีธนู มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความรอบรู้ และเป็นครูอยู่ในตัวเอง จุกจิกจู้จี้เจ้าระเบียบ เป็นผู้ที่มีคุณธรรม สนใจใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลา มีศีลธรรมประจำใจ มองโลกในแง่ดี เป็นเทพตัวแทนแห่งปัญญา ส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองครับ การงานของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวพุธ จรอยู่ภพพันธุ ได้ตำแหน่งปะและนิจ ร่วมดาวศุกร์ได้คู่ธาตุ และร่วมดาวอาทิตย์ การงานในช่วงเวลานี้ยังไปต่อได้ ยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับธุรกิจครอบครัว หรือทำร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องจะโดดเด่นมากในเวลานี้นะครับ ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่หวังและลงมือทำด้วยความวิริยะอุตสาหะ หากต้องการเช็คดวงชะตาอย่างละเอียด รีบแอดไลน์มาจองคิวดูดวงกันได้นะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเสาร์ จรอยู่ในเรือนกดุมภะได้ตำแหน่งเกษตร มีเกณฑ์การเงินมั่นคงมั่งคั่ง และมีโอกาสได้เงินก้อนโต รู้แบบนี้แล้วอย่ามัวแต่รีรอนะครับ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วลุยให้เต็มที่ มีโอกาสสำเร็จชัดเจนครับ ความรักของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ดาวพุธ จรอยู่ภพพันธุ ร่วมดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ความรักราบรื่นดีในช่วงเวลานี้ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลนะครับ เอาเวลาลุยงานให้เต็มที่ดีกว่า ขอให้โชคดีครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีธนู ตลอดเดือนมีนาคม สุขภาพโดยรวมปกติดี อุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัย คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งของดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนา ผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ จองคิวตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมดูดวงให้ฟรีแบบเจาะลึก 360 องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งและฝากกดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่า unfriend นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ในกรณีที่ต้องการดูดวงเพิ่มเติมครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ